รายงานโครงงานไข่เค็มหลากสีโรงเรียนบ้านทุ่งช้างที่มาของโครงงานจากการที่เด็กได้เรียนรู้จากการจัดประสบการณ์หน่วยการเรียนรู้เรื่องของไข่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของไข่ ลักษณะของไข่ ส่วนประกอบของไข่ ประโยชน์ของไข่ ตลอดจนสามารถนำไปถนอมอาหารทำเป็นไข่เค็มได้ครูกระตุ้นคำถามว่าเด็กได้รู้ว่ามีอะไรบ้างที่เกี่ยวกับไข่จึงเกิดเป็นการสนทนาของเด็กๆจึงอยากจะไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ ที่ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน เด็กๆสำรวจโรงเลี้ยงไก่ที่เลี้ยงในศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน ระหว่างทางที่เดินทางไปครูให้เด็กสังเกตสิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆและเมื่อไปถึงที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง ของโรงเรียนครูใช้คำถามต่างๆกระตุ้นความคิดเด็ก เด็กสังเกตเห็นอะไรบ้าง เพื่อให้เด็กๆรู้จักการตั้งคำถามในเรื่องที่ตนเองอยากรู้และแสวงหาคำตอบค้นพบด้วยตนเองเด็กเกิดคำถามมากมายที่สงสัย ขั้นที่หนึ่งตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ ครูและเด็กได้สนทนากันจึงเกิดเป็นคำถามมากมายเกี่ยวกับไข่ไก่และไข่เป็ดที่เด็กอยากรู้ คุณครูและเด็กจึงสนทนาร่วมกันเพื่อเลือกคำถามที่จะนำมาสำรวจตรวจสอบโดยให้เหตุผลประกอบ ซึ่งเด็กเกิดคำถามมาสามคำถามได้แก่คำถามที่หนึ่งไข่เค็มจากไข่ไก่และไข่เป็ดจะแตกต่างกันอย่างไร คำถามที่สอง นำเอาน้ำใบเตยและน้ำดอกอัญชันมาใส่ในน้ำเกลือดองไข่เค็มจะเป็นอย่างไร คำถามที่สามไข่เค็มได้แล้วนั้นสามารถเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้าง และเลือกคำถามที่เด็กสนใจมากที่สุด มาสองคำถามดังนี้คำถามที่หนึ่ง ไข่เค็มจากไข่ไก่และไข่เป็ดจะแตกต่างกันอย่างไร คำถามที่สองนำเอาน้ำใบเตยและน้ำดอกอัญชันมาใส่ในน้ำเกลือดองไข่เค็มจะเป็นอย่างไร ดังนั้นเพื่อเป็นการศึกษาค้นคว้าสำรวจทดลองได้คำตอบในเรื่องที่เด็กสนใจได้ลงมือปฏิบัติจริงคุณครูจึงช่วยกันให้เด็กตั้งชื่อเรื่องโครงงานนี้ว่าไข่เค็มหลากสี จากข้อสงสัยที่เด็กอยากรู้เพื่อนำไปสำรวจตรวจสอบครูนำคำถามไปเขียนบนกระดานไข่เค็มหลากสีและครูอ่านให้เด็กฟัง คำถามที่หนึ่งไข่เค็มจากไข่ไก่และไข่เป็ดจะแตกต่างกันอย่างไรจุดประสงค์หนึ่งเพื่อศึกษาการทำไข่เค็มสอง เพื่อศึกษาไข่เค็มจากไข่ไก่และไข่เป็ดจะแตกต่างกันอย่างไร ขั้นที่สองรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐานครูสนทนาซักถามร่วมกับเด็กโดยครูใช้คำถามกระตุ้นให้เด็กคิดว่าทำไข่เค็มได้อย่างไร โดยให้เด็กๆได้สอบถามและสืบค้นเพื่อรวบรวมความคิดและสมมุติฐานร่วมกัน หลังจากเด็กไปสอบถามวิธีการทำไข่เค็มจากแม่ครัว ตอนเอาอาหารกลางวันมาส่งในห้องเรียน ครูจึงเปิด ยูทูบ เรื่องการทำไข่เค็มให้เด็กๆศึกษาวิธีการทำอีกครั้ง จากนั้นครูสนทนาซักถามเพื่อให้เด็กตั้งสมมุติฐานและคาดคะเนคำตอบดังนี้ เด็กๆคิดว่าไข่เค็มจากไข่ไก่กับไข่เค็มจากไข่เป็ดจะมีลักษณะอย่างไร ขั้นที่สามทดสอบและปฏิบัติการสืบเสาะครูตั้งคำถามเพื่อให้เด็กออกแบบการทดลองตามสมมุติฐาน เด็กๆคิดว่าถ้าเราอยากรู้ว่าไข่เค็มจากไข่ไก่กับไข่เค็มจากไข่เป็ดจะเป็นอย่างไร เราจะทำอย่างไรคะ ครูใช้คำถามถามเด็กต่อว่าเราจะใช้วัสดุอะไรทำการทดลองบ้าง ครูจึงนำอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองมาให้เด็กๆดูพร้อมบอกชื่ออุปกรณ์ต่างๆแล้วให้เด็กบอกว่ามีอะไรบ้างครูสนทนากับเด็ก เรามีวิธีการบันทึกผลการทดลองอย่างไร โดยเด็กได้แสดงความคิดเห็นว่าใช้วิธีการวาดรูปครูและเด็กจึงร่วมกันสรุปวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองคุณครูถามต่อว่าแล้วเด็กๆจะมีขั้นตอนการทดลองอย่างไรคะ แล้วเริ่มทำการทดลองตามที่ได้สรุปร่วมกัน ขั้นที่สี่สังเกตและบรรยายครูและเด็กทบทวน ขั้นตอนการทำไข่เค็มจากไข่ไก่และไข่เป็ดร่วมกัน และครูใช้คำถามกระตุ้นความคิดจากที่เด็กๆได้ทดลองทำไข่เค็มจากไข่ไก่และไข่เป็ด ได้นำไข่เค็มไปต้มสุกแล้วมาให้เด็กสังเกตและบรรยายว่าเห็นอะไรบ้างก่อนต้มและต้มแล้ว เด็กร่วมกันสังเกตและบรรยาย เด็กๆชิมไข่เค็มที่ทำเพื่อเปรียบเทียบรสชาติไข่เค็มจากไข่ไก่และไข่เป็ด ขั้นที่ห้าบันทึกผลการทดลองเด็กแต่ละคนบันทึกผลตามวิธีการที่ออกแบบไว้ โดยการวาดภาพไข่เค็มจากไข่ไก่และไข่เป็ดนำไปเล่าให้เพื่อนฟังและนำผลงานไปติดไว้ที่ป้ายแสดงผลงานในห้องเรียน ขั้นที่หกสรุปและอภิปรายผลครูและเด็กสนทนาร่วมกันถึงคำถามที่เด็กอยากรู้ครูให้เด็กๆทบทวนถึงขั้นตอนวิธีการทดลองและบอกผลการทดลองโดยสรุปได้ดังนี้ไข่เค็มจากไข่เป็ดเปลือกไข่จะหนาจะมีรสชาติเค็ม เนื้อไข่ขาวจะแข็งไข่แดงจะมีขนาดใหญ่และมีสีแดงสดสวยและมีมันเยิ้มไข่เค็มจากไข่ไก่เปลือกไข่จะบางจะมีรสชาติเค็มเนื้อไข่ขาวจะนิ่มไข่แดงจะมีขนาดเล็กและมีสีแดงไม่ค่อยแดงสดและไม่ค่อยมีมันเยิ้ม จึงนิยมใช้ไข่เป็ดมาทำไข่เค็มมากกว่านำไข่ไก่มาทำไข่เค็ม ผลการพัฒนาความสามารถของเด็กปฐมวัยหนึ่งผลการพัฒนาความสามารถพื้นฐานสี่ด้านตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านการเรียนรู้ หนึ่งจุดสอง ด้านภาษา หนึ่งจุดสาม ด้านสังคม หนึ่งจุดสี่ ด้านการเคลื่อนไหว สอง ผลการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สองจุดหนึ่ง ทักษะการสังเกต สองจุดสอง ทักษะการวัด สองจุดสาม ทักษะการจำแนกประเภท สองจุดสี่ ทักษะการคำนวณ สองจุดห้า ทักษะการพยากรณ์หรือการคาดคะเนของคำตอบ สองจุดหก ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซและสเปซกับเวลาอุณหภูมิเวลาเด็กได้ดองไข่เค็มตามเวลาที่กำหนด สองจุดเจ็ด ทักษะการจัดการทำและสื่อความหมายข้อมูล สองจุดแปด ทักษะการลงความคิดเห็นจากข้อมูลคำถามที่สองนำเอาน้ำใบเตยและน้ำดอกอัญชันมาใส่ในน้ำเกลือดองไข่เค็มจะเป็นอย่างไร จุดประสงค์เพื่อศึกษาการนำเอาน้ำใบเตยและน้ำดอกอัญชันมาใส่ในน้ำเกลือดองไข่เค็ม ขั้นที่หนึ่งตั้งคำถามเกี่ยวกับปรากฏการณ์ธรรมชาติ เช้าวันนี้ครูนำน้ำใบเตยและน้ำดอกอัญชันมาให้เด็กๆดื่มกันทุกคนแล้วเด็กๆเกิดคำถามขึ้นมาว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเอาใบเตยและดอกอัญชัน ไปดองไข่เค็มแล้วจะทำให้เกิดสีได้อย่างไรคะแล้วให้เด็กๆได้ไปสอบถามกับแม่ครัวและศึกษาจาก ยูทูบ ขั้นที่สองรวบรวมความคิดและข้อสันนิษฐาน ครูและเด็กๆไปหาแม่ครัวที่โรงอาหารพร้อมใบเตยและดอกอัญชันเพื่อสอบถาม วิธีทำไข่เค็มหลากสียายเหมียวเล่าให้ฟังและศึกษาจาก ยูทูบ ขั้นที่สามทดลองและปฏิบัติการสืบเสาะ ครูตั้งคำถามเพื่อให้เด็กออกแบบการทดลองตามสมมุติฐาน เด็กๆคิดว่าถ้าเราอยากรู้ว่านำเอาน้ำใบเตยและน้ำดอกอัญชันมาใส่ในน้ำเกลือดองไข่เค็มจะเป็นอย่างไร และเราจะทำอย่างไร เราจะใช้วัสดุอะไรทำการทดลองบ้าง และมีขั้นตอนในการทำอย่างไร และแบ่งกลุ่มเป็นสองกลุ่มเพื่อทำการทดลองตามที่ได้ออกแบบการทดลองไว้กลุ่มที่หนึ่งทดลองทำไข่เค็มดองใส่น้ำใบเตย กลุ่มที่สอง ทดลองทำไข่เค็มดองใส่น้ำดอกอัญชัน เด็กและครูร่วมกันสนทนาขั้นตอนการทดลอง ครูแนะนำอุปกรณ์การทดลองครูให้เด็กทบทวนการทดลองอีกครั้งก่อนทำการทดลองจริง ครูคอยดูแลอย่างใกล้ชิดและทำการทดลองตามขั้นตอน ขั้นที่สี่สังเกตและบรรยายครูและเด็กทบทวนขั้นตอนการทำไข่เค็มหลากสีร่วมกันและครูใช้คำถามกระตุ้นความคิดเด็กๆว่าเด็กๆสังเกตเห็นอะไรบ้างแล้วร่วมกันสังเกตแล้วบรรยายสิ่งที่ได้เห็นเด็กๆร่วมกันสนทนาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับไข่เค็มหลากสีโดยการสังเกตดมกลิ่นและชิมไข่เค็มขั้นที่ห้าบันทึกผลการทดลองเด็กแต่ละคนบันทึกผลตามวิธีการที่ออกแบบไว้โดยการวาดภาพไข่เค็มทั่วไปไข่เค็มจากใบเตยและไข่เค็มจากดอกอัญชันนำไปเล่าให้เพื่อนฟังและนำผลงานไปติดไว้ที่ป้ายแสดงผลงานในห้องเรียนขั้นที่หกสรุปและอภิปรายผลการทดลองครูและเด็กสนทนาร่วมกันถึงคำถามที่เด็กอยากรู้ว่าไข่เค็มหลากสี จากการศึกษาการทำไข่เค็มหลากสีได้ผลเป็นอย่างไร ครูให้เด็กทบทวนโดยการให้แต่ละกลุ่มออกมาเล่าวิธีการทดลองว่าทำอย่างไรบ้าง และบอกผลการทดลองแต่ละกลุ่มได้ผลอย่างไร ครูและเด็กสรุปร่วมกันได้ดังนี้ ไข่เค็มหลากสีจะมีสีสวยงามของสีใบเตยและสีของดอกอัญชัน แล้วยังมีรสชาติเหมือนไข่เค็มทั่วไปแต่จะมีสีของเปลือกไข่ที่มองสวยงามและยังมีกลิ่นหอมของใบเตยเนื้อไข่ขาวก็ไม่นิ่มและไม่แข็งและไข่ขาวของไข่เค็มดอกอัญชันจะมีสีฟ้าอ่อนๆชวนให้น่ารับประทานขึ้น ไม่เค็มจนเกินไปเนื้อไข่แดงก็มีสีแดงสดและมีมันเยิ้ม ผลการพัฒนาความสามารถของเด็กปฐมวัยหนึ่งผลการพัฒนาความสามารถพื้นฐานสี่ด้านตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย หนึ่งจุดหนึ่ง ด้านการเรียนรู้ หนึ่งจุดสอง ด้านภาษา หนึ่งจุดสาม ด้านสังคม หนึ่งจุดสี่ ด้านการเคลื่อนไหว สอง ผลการพัฒนาทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ สองจุดหนึ่ง ทักษะการสังเกต สองจุดสอง ทักษะการวัด สองจุดสาม ทักษะการจำแนกประเภท สองจุดสี่ ทักษะการคำนวณ สองจุดห้า ทักษะการพยากรณ์หรือการคาดคะเนของคำตอบ สองจุดหก ทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่างสเปซกับสเปซและสเปซกับเวลาอุณหภูมิเวลาเด็กได้ดองไข่เค็มตามเวลาที่กำหนด สองจุดเจ็ด ทักษะการจัดการทำและสื่อความหมายข้อมูล สองจุดแปด ทักษะการลงความคิดเห็นจากข้อมูล ขอบพระคุณที่รับชมและรับฟัง